วันที่สามวันสุดท้าย ตอนเช้าก็ไปเปิดกลองเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเปลี่ยนหน่วยบริการยุวกาชาด ซึ่งมีอยู่สองหน่วยคือหน่วยสีชมพูกับสีเหลือง เราอยู่สีเหลือง ช่วงกิจกรรมตอนเช้าก็ไม่มีอะไรมากหรอก เพราะว่าต้องไปทำความสะอาดบริเวณอาคารแถวโรงเรียน
เหนื่อยเหนื่อย
ช่วงพักเที่ยงหลังกินข้าว ต้องไปทำความสะอาดห้องกิจกรรมด้วย แล้วกิจกรรมแสนสนุกมักจะอยู่ช่วงบ่ายนี่แหละ กิจกรรมต่อไปหลังจากร้องเพลงก็คือ การเขียนบอกความรู้สึกที่ได้รับแล้วก็ความประทับใจในการเข้าค่ายของปีนี้ แล้วออกมานำเสนอ แต่ละผลงานถือว่าดีเลย แล้วกิจกรรมสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดคือ
เอาละพวกเราจะหาผู้ชนะจากการรังสรรค์อาหารจากวัตถุดิบหลักดังนี้
ตึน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  ขนมปังนั่นเอง แล้วเราได้เพิ่มวัตถุดิบขึ้นมาด้วยนะครับ สายรุ้งจากปลายสายรุ้งประเทศอียิปต์ นมข้นจากวาฬใต้มหาสมุทรเมดิเตอร์เรเนียน และช็อกโกแลต และแยมสตรอเบอรี่จากเมืองนอก โอ้ นอกบ้านต่างหากเรา เอาละ เริ่มได้ ผ่านไป ยี่สิบ นาที ต่อมา ผู้ชนะได้แก่สี <coughs> สี แสดครับผม แล้วจากนั้นก็ถึงเวลาปิดค่ายยุวกาชาด จากนั้นเราก็ ไปที่ห้องกิจกรรมอีกรอบ อ้าว ทำไมอะ จำได้ไหมว่าหน่วยสีของเราอะ แล้วก็อีกสีนึงอะ เป็นหน่วยบริการยุวกาชาด แล้วเราต้องช่วยเก็บข้าวเก็บของเข้าที่อีก เออ จะว่าไปก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไร หลังจากนั้นเราก็ได้กลับบ้านสักที ความรู้สึกที่เราเข้าค่าย ก็รู้สึกสนุกแล้วก็เปล่าเปลี่ยวในเวลาเดียวกัน เพราะว่าเราเป็นยุวกาชาดคนเดียวของห้อง แต่ก็ช่างเหอะ ถือว่าเป็นประสบการณ์และช่วงเวลาที่ดีเลยล่ะ แล้วได้รู้จักกับเพื่อนต่างห้องด้วย แล้วได้รับความรู้และความเฮฮาผสมปนเปไปด้วย ก็ถือว่าเรามีเรื่องจะมาเล่าแค่นี้เนาะ ก่อนที่ end screen จะมาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป แล้ว ก็จะได้มานั่งฟังเรื่องอย่างนี้ โอเค ไปละ ไป
จะกำหนดชื่อแล้วให้เพื่อนที่เห็นโจทย์ใบ้ให้ ส่วนคนที่ไม่เห็นโจทย์ก็จะทาย พอนึกออกใช่ไหม หลังจากการแข่งขันเราก็ได้เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไป แล้วก็ถึงเวลาแต่งหน้าผู้แพ้